Hat, hat, Hat Sai Khao. Und wir können da fahren und zu einem Wasserfall,
ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะดูแผนที่การเดินทางกันกับป๊าป๊านะคะ
wenn wir wollen.
ว่าวันนี้พวกเราจะพาเด็กๆทำอะไรกันได้
Oder nach vorne zurück und dann da ist auch ein Wasserfall, kann man anschauen.
บ้างค่ะก็ หลังจาก ที่ อ่า
Da ist ein Tempel.
ดูแผนที่กันนะคะ แม่ก็กับป๊าป๊าก็พากันไปดูมอเตอร์ไซค์ค่ะนี่ค่ะ ก็คือมอเตอร์ไซค์ที่เราไปเช่ามานะคะ ก็ได้มาคนละหนึ่งคันค่ะ ก็ก่อนจะรับรถนะคะเขาก็ให้มาเช็คดูว่าเออมอเตอร์ไซค์มันมีรอยนู่นนี่นั่นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำเสียหายของเขาขึ้นมาเราก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซนทำดีๆ เอายืนดีๆ เดี๋ยวปล่อยมือแม่กันอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาออกไปทัวร์นอกสถานที่ครับ เมื่อเช้านั่งกินข้าว แล้วไปเจอเอ่อไปเปิดในเพจ Facebook Fan Page ป้าเหมียวป้าเหมียวทักมาบอกว่า ถ้ามีเวลาอยากให้พาเด็กๆไปอะไรนะ ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อ เกาะช้างใช่ไหมคะ นั่นแหละ แม่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวลองดูว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงก็เลยพากันเดินไปกับป๊าป๊าเมื่อเช้านี้ค่ะ แล้วก็ไปได้มอเตอร์ไซค์คนละคันค่ะ ก็เลยว่าจะพาเด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์ไป แต่ว่าจะพากันขี่ไปช้าๆค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะยังไง เพราะว่าเราไม่ได้เอารถมาด้วยเนาะรถก็คือจอดไว้ฝั่งนู้นแล้วก็นั่งเรือมา แล้วก็นี่ค่ะเมื่อเช้าไปได้มอเตอร์ไซค์มาคนละคันกับป๊าป๊านี่ค่ะมอเตอร์ไซค์ของเรา เย่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป <laughs> เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะว่าทางมันจะเป็นยังไงไม่รู้จะถ่ายคลิปได้หรือเปล่านะคะเพราะแม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วป๊าป๊าก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ด้วยเหมือนกันค่ะ จะขับไปแบบระมัดระวังที่สุดนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าศาลเจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อเกาะช้างเรียกถูกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ ค่ะ
Bei Mama.
Nein, bei Papa.
ขี่คันไหนลูก
Beide Kinder bei Mama, Papa muss alleine fahren, hat Mama gesagt.
ป้าอะไรเนี่ยแม่จะให้เด็กๆนั่งกับแม่สองคนก็ให้ป๊าป๊าขี่คนเดียวแบบระวังระวัง เพราะว่าแม่ไม่มั่นใจป๊าป๊าเท่าไหร่ป๊าป๊าก็ขี่ได้แหละเพราะว่าป๊าป๊าก็ซิ่งมาก่อน แต่ว่า
Hm?
เพื่อความสบายใจของแม่ <laughs> แม่ก็เลยจะให้เด็กๆนั่งกับแม่กันคันนี้ค่ะ ทุกคนดูสภาพแม่ค่ะ ทุกคน ยังไม่ออกจากเดินออกจากห้องมาปุ๊บเหงื่อไหลเปียกเลยค่ะดู
แบบนี้ได้ไหมคะ
<laughs> ได้ได้ไหนดูน้องแก้มก็เหงื่อ พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง
ร้อน
ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนขับรถขึ้นมาข้างบนเขานิดนึงแล้วค่ะ ก็เลยมาเจอ
Gleiche Farben haben.
โอ้สีเดียวกันเหรอคะโอ้นี่ไปยืนไปยืนตรงนี้ นี่ค่ะ ขึ้นมาข้างบนเมื่อกี้ สวยไหมวิวสวยไหม ยืนตรงนี้นะนี่ดูวิวตรงนี้นี่ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นโรงแรมที่พวกเราพักอยู่นะคะขับรถขึ้นมาตรงนี้นิดนึงค่ะเมื่อกี้ทางขึ้นเขามา แล้วก็มาเจอตรงนี้ว้ายสวยมากเลย เจอจุดชมวิวก็เลยพาเด็กๆแวะแป๊บนึงก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวไปต่อ ป๊าป๊ากำลังหา กล้องถ่ายรูปค่ะป๊าป๊าจะถ่ายวิว Hast du schon Bild gemacht
Ja, aber ich mache mit äh, Handy nochmal.
ป๊าป๊าถ่ายรูป เสร็จแล้ว ไอ้ยะ สวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ถ้าใครมีเวลามีโอกาสมาพักผ่อนเกาะช้างก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะวิวสวยบรรยากาศดีค่ะ ถ้ามาช่วง ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะถ้ามาช่วงวันธรรมดาคือจะดีมากสำหรับตัวแม่นะแม่คิดว่าวันธรรมดาดีเพราะว่าคนไม่เยอะพลุกพล่านเท่าไหร่ก็อย่างที่เรามากันมาถึงวันพุธใช่ไหมคะ มาถึงวันพุธ พุธพฤหัสวันนี้วันศุกร์ก็อากาศดีคนไม่เยอะ ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวอะค่ะ นี่มอเตอร์ไซค์สองคันของเรา <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปต่อกันค่ะถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
<laughs> คนนี้น่ะสนุกไหมขี่มอเตอร์ไซค์
Ja.
<laughs> คนนี้กรีดตลอดทางเลย นี่ค่ะถึงแล้วค่ะขึ้นมาข้างบน
หนูไม่เห็นได้ยินน้องเลย
ลมมันเป่าไง นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูวิวตรงนู้นนิดนึง มาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อฝั่งนู้นกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้ศาลเจ้าพ่อเกาะช้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อแล้วจะไปดูสถานีต่อไปไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรจะมีน้ำตกหรือเปล่าเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆค่ะไหนๆก็เช่าเข้ามาแล้วเนาะ หนึ่งวัน <laughs> ขับรถไปเรื่อยๆเอาใส่หมวกดีๆจะไปต่อแล้วค่ะ
Mama, Thomas.
นี่ค่ะมาถึงแล้วจริงๆจะไปน้ำตกคลองพลูแต่ว่ามัน สิบกว่ากิโลเมตรนะคะก็เลยไม่พากันไปก็เลยพาเด็กๆมาอันที่ใกล้ตรงนี้เอาไว้ว่าเอาแขวนไว้ที่รถลูก ไปเดินไปดูซิน้ำตกสวยไหม
ใส่หมวกกันน็อกไปไม่ได้หรอ
ใส่ได้จะเดินลงไปเลย เฮีย นี่มินโอ้
คน
<laughs> สวัสดีค่ะชาวสวนนี่สวนทุเรียน แต่งกิ่งทุเรียนอยู่ เราก็ขับรถลงเข้ามาเขากำลังแต่งกิ่งทุเรียน นี่
แก้วเนี่ยอะไร
อันไหน เปลือกลองกอง ฮะ นี่ไงต้นลองกอง ก็ยังว่าอยู่เดี๋ยวลองกองร่วงเต็มเลยเนี่ย ดูนี่ ลองกองลองกองลองกองเฮ้ย
Ja.
ต้นลองกองอยู่นี่ อ๋อนี่ไงเป็นพวงเลยเนี่ยแก้มเห็นไหมเนี่ย <laughs> ปะแม่ก็ว่าอยู่ลองแกะดูสิ แกะเป็นไหม
<laughs> ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้
Vielleicht müssen wir.
เอาแล้วเนี่ยหล่นมาเนี่ย ลองกองเน่าค่ะมันร่วงลงมาร่วงถึงแล้ว
น้ำตกต้องเดินต่อไปข้างนอก ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่น แล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้
เราเดินเข้ามาถึงแล้ว เงียบมากค่ะเพราะว่า เขาเหมือนเป็นทางเข้าแบบส่วนบุคคลนะคะ เมื่อกี้คุณลุงก็มาเก็บค่าผ่าน <laughs> ผ่านด่านคนละสี่สิบบาท
Bisschen Wasser verlaufen
เงียบมากค่ะนี่ค่ะตรงนี้มันจะ
Meter und zurück darfst du auch.
เป็นสวนทุเรียน สวนผลไม้ของคุณลุงเขาค่ะ
Ist nicht weit, ne?
แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างประปรายแหละคิดว่านะคะเพราะว่าเขาก็มีป้ายบอกจอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะอีกสองร้อยเมตรค่ะ แล้วแม่ทำไมใส่หมวก <laughs> แล้วเราใส่หมวกกันน็อกมาทำไมล่ะน้องแก้ม
จะได้ไม่หาย
จะได้ไม่หายเออเดี๋ยวหายของเขาเนาะ ไม่เป็นไรค่ะเราก็ใส่หมวกกันน็อกมา แล้วก็จะ เดินไปกับหมวกกันน็อก
Warum können wir keine Durian sehen, wenn das ein Durianbaum ist?
ป๊าป๊าบอกว่าเห็นแต่ต้นทุเรียนไม่เห็นลูกทุเรียน <laughs> ลูกทุเรียนน่าจะสุกหมดแล้วค่ะ
Es ist keine Durian-Zeit.
เมื่อกี้ตอนเข้ามาเขากำลังตัดแต่งกิ่งทุเรียนอยู่ค่ะทุกคนนี่ค่ะเป็นทางเดินขึ้นไปประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเดินขึ้นไปทางนี้ค่ะ อีกสองร้อยเมตรก็จะถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเรา ไปดูข้างบนกันค่ะ นี่ค่ะ คนนั้นก็เดินช้าแต่คนข้างหลังนั่นน่ะ ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน เราจะเดินไปตรงนี้ ไปกันค่ะ สองคน พ่อลูก
Dann ist es fast da. Hä? Komm, lauf noch ein bisschen. Damit du nicht mehr so schwer.
เข้ามาในนี้ก็อากาศดีนะเย็นมันเป็นชื้นๆเนาะมันอยู่ในป่าค่ะดูค่ะ ทางเดินแบบนี้ ähnlich wie Deutschland.
Nein.
Doch hier so zum Beispiel zum Laufen so etwas. Guck, aber hier ein bisschen nass. ทางเดินเหมือน
Ja,
ที่เป็น
ganz andere Pflanzen.
ยาป๊าป๊าบอกว่ามันไม่เหมือนหรอก มันไม่เหมือนแต่มันก็คล้ายๆมันเป็นทางเดินลักษณะประมาณแบบนี้นะ
Pilze.
เดินตามเลาะชายเขาอย่างเงี้ยนะ แต่หมายบอกว่าไอ้ป๊าป๊าบอกว่ามันไม่เหมือน พวกต้นไม้พวกอะไรมันคนละอย่างกันมันก็ใช่แล้ว อันนี้มันเมืองไทยเนาะ
Lauf da runter.
ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะทุกคนไปแก้มแก้มไปแล้ว ว้าวถึงแล้วไปเดินลงไปลูกน้ำตกเล็กๆโอ้แค่ได้ยินเสียงน้ำตกก็สบายใจแล้ว <laughs> ระวังหลงป่าเราไม่หลงหรอกเราอยู่แค่นี้ มีป้ายบอกเลยค่ะระวังหลงป่า เราก็อยู่แค่ตรงนี้แหละเราไม่ไปไหนหรอก นั่งให้หายเหนื่อยสักแป๊บนึงแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ นี่แม่จะนั่งรอตรงนี้นะ โอเคอืมแค่นี้แหละกลัวหลงแม่ก็กลัวหลงดีเขาเขียนป้ายบอกกลัวหลงป่าระวังหลงป่าแม่ก็เลย จะอยู่แค่ตรงนี้แหละค่ะ <laughs> เอาลงไม่ได้ยิน ค่ะก็หลังจากที่นั่งพักกันหายเหนื่อยที่น้ำตกแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ ก็พากันออกมาจากน้ำตกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ที่พวกเราขับรถมอเตอร์ไซค์กันเข้ามาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขาที่จะกลับออกไปแล้วค่ะ ก็ให้น้องแก้มช่วยถือกล้องถ่ายให้หน่อยเพราะว่าแม่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถที่จะถือกล้องเองได้ค่ะ น้องแก้มก็ถ่ายไปตามภาษาเด็กอะค่ะนี่ค่ะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเลยถือกล้องมาให้แม่ก็แอบถ่ายป๊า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 ก็ชมนกชมไม้ขับรถเอาชี้อันนั้นอันนี้โอ้ยประมาณนี้เลยขับรถออกจากป่ามาแล้วค่ะ ก็มาแวะเซเว่นค่ะแดดร้อนมากเลยค่ะน้ำคนละขวดไอติมขนมขบเคี้ยวค่ะ ก็เลยเออเดี๋ยวนั่งกินมันตรงนี้แหละ <laughs> แม่ก็อยากกินอะไรซ่าๆค่ะ แม่ติดที่จะดื่มน้ำที่มีก๊าซนะคะ เพราะว่าอยู่ที่เยอรมันแม่ก็จะกินน้ำก๊าซตลอดเลย เพราะว่าเหมือนมันได้กินน้ำอัดลมชนิดนึงอะค่ะ แต่มันไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็นั่นแหละแม่ก็เลยจะเป็นคนที่ติดน้ำโซดามากๆเลยค่ะ
ให้อาหารช้างเอามาหนึ่งตะกร้าลูก อันไหนก็ได้ ยื่นให้เลยเหรอคะนู่นไปยื่นให้ตรงนู้น
เรายื่นให้ช้างได้
หยิบยื่นให้ลูกช้างเลย
นะคะ
ได้แต่เอา โอ้ยเอาอีกแล้ว เอาค่ะ เอามาตรงนี้แม่คอยยืนให้ไปตรงนี้
Ja?
โอ้ตัวนู้นก็อยากกินด้วยแต่ตัวนี้อยากกินไหม
Der Minka willst du auch mal. Ja?
มีอีกไหม อ๋อ
Der auch noch was?
โอ้แล้วเอาหุ้งเหรอแก้ม
Papa hier. Du kannst dem geben. Ich.
Hm?
แต่ได้เข้ามาในนี้อย่าออกไปถนน ยื่นกับพี่ แก้ม
Komm her.
อ๋อ เห็นไหมนั่นน่ะแก้ม
ฮะ
มองเห็นไหมในนั้น
เห็นค่ะ
<laughs>
น่ะตอนนี้พาเด็กๆขับ <laughs> รถ มอเตอร์ไซค์มากันถึงจุดชมวิวเกาะช้าง แล้วค่ะทุกคน แม่ก็ขับรถมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้ ป๊าป๊ากับเด็กๆเอารถมอเตอร์ไซค์ ไปจอดกันแล้วค่ะแม่ก็เลย นี่ สวย คืออุ๊ย ขึ้นมาถึงแล้ว Hier auch gleich hier ข้างบนตรงนู้น เหนื่อยไหมคะ นั่งรถมอเตอร์ไซค์นานแค่ไหนเมื่อไรจะถึงเมื่อไรจะถึงดูหน้าคน โอ้ย
นี่มาทำอะไรคะ
ก็มาดูวิวสวยนี่ไง เนาะสวยไหมเซเลน่า มาชมวิวสวยๆแล้วก็จะกลับ
เดี๋ยวรองเท้าหนูจะตก
ระวังรองเท้าหล่นลงไปนั่นน่ะ นี่ค่ะ จุดชมวิวหาดไก่แบ้ ชมวิวกันเสร็จแล้วก็กลับมาถึงที่พักแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศชายหาดริมที่พักของพวกเรานะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ แม่ยังเสียดายค่ะ อยากจะอยู่ต่ออีกสัก สามสี่ วันเลยค่ะ แต่ก็คืออยู่ไม่ได้แล้วต้องกลับโคราชแล้วค่ะ เพราะว่าคุณตาคุณยายแม่อ้อยแล้วก็เด็กๆที่โคราชก็รอพวกเราอยู่แล้วค่ะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยมอีกนะคะ เกาะช้าง ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ ตอนเย็นเนาะออกมาทานมื้อเย็นกันค่ะ ก็นี่แหละค่ะ มีโชว์ไฟโชว์อะไรกันนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปของพวกเรานะคะ ก็คลิปนี้นานเลยกว่าจะได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ฝากติดตามคลิปหน้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ